น่าสนใจ
นี่เลย เอานะคะ
มันมีเรื่องหนึ่งอันเนี้ยแลมโบ้อ่ะเข้าไปทำภารกิจภารกิจแล้วก็กลับมาแล้วก็ได้อะไร
ชั่นอย่างนี้
ใช่ ไม่มีความเสี่ยงแนะนำครับดูแล้วไม่ชอบมาเปลี่ยน นี่อาทิตย์หน้ามันมีหนังออกมาเยอะเลย ในนามเธอมาเนี่ย ถ้าเกิดดูนี่ไม่ชอบมาเปลี่ยนเรื่องนี้ก็ได้
เออเปลี่ยนได้
นี่พี่ก็ยังซื้อเลยแต่แนะนำแนะนำ
ซื้อแล้วตอนนั้นเดี๋ยวเนี่ยเอาเลยเอาแน่นอน
เอ บีซี
แต่อันนี้เป็นของอเมริกา
เออแต่มันมันดีดู
แต่ว่า ได้ได้ทุนของอังกฤษอังกฤษเป็นคนสร้าง แล้วตอนนี้มีโปร สามจี นะ เอ เอส มี ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลือกด้วย ถ้าเกิดไม่อยากสะสมแต้มใช่ป่ะนี่เลย
โทรฟรีอย่างนี้เหรอ
อ่ามันจะมีถ้าเกิดใช้ของ เอ เอส อยู่แล้ว
อ๋อไม่ไม่พี่ใช้
มันจะมีให้เราเลือกว่าจะได้ห้าเปอร์เซ็นต์
ดีแท็กเอ เอส เพิ่งมาเพิ่งใช้
รถนี่เหรอ
แล้วเพิ่งจะย้ายค่ายมา
จะย้ายแต่ว่าพี่ยังไม่ได้อัปเกรดเป็นสามจีตัวใหม่นะคะ
ยังยัง
เราใช้โปร เอ เอส ได้ลองโทรใช้ เอ เอส ไหมครับ
ต้องกดเหรอ
ก็เนี่ยกดแล้วก็มันจะได้โค้ด
แต่ว่าไม่เสียตังค์นะกดได้เลยว่ามันจะโชว์ขึ้นว่ากี่เปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะขึ้นแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ลองกดได้เลยค่ะ
ไม่เสียหายครับกด